ปีแล้วเนี่ย ขยันขยันเก่งเก่ง
เก็บไปวัดไปตำกันเด้อ
ก็นั่นแหละเอาลูกสวยๆไปวัด เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้วพี่น้องเข้าบ้านแล้ว จ้าอีหยังแน่มาลุงตุงนาง เทิงผักบุ้ง อีหยัง
นี่แค่นั้นล่ะ
ยายเอาไปไว้ถ้าไปวัดเลย
บ่เอาไว้มึงต้ม
โอ้ยบ่มีบ่ได้ต้มปานนั่นดอก
จำนี่พอ
ปีแล้วเนี่ย ขยันขยันเก่งเก่ง
เก็บไปวัดไปตำกันเด้อ
ก็นั่นแหละเอาลูกสวยๆไปวัด พ่อใหญ่มากค่อยพ่อใหญ่ตามเบิ่งแน่มาลุงตุงนางเบิ่งแน่โอ้
พ่อใหญ่ใส่
ผักบุ้งกับพ่อผักบุ้ง
ตัวนี้
เก็บบัก ทึ่งแตงโม ทึ่งกระเป๋า ลุงตุงนางมือนี่อยู่ในสวน ต้องซื้อบ่ต้องหา
มีสา
อยู่ในสวนพ่อใหญ่มากค่อยพ่อใหญ่ตามเบิ่งแน่มาลุงตุงนางเบิ่งแน่โอ้
พ่อใหญ่ใส่
ผักบุ้งกับพ่อผักบุ้ง
ตัวนี้
เก็บบัก เข้าบ้านแล้ว เข้าบ้านแล้วพี่น้องเข้าบ้านแล้ว จ้าอีหยังแน่มาลุงตุงนาง เทิงผักบุ้ง ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป คลิปนี้แค่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวนี้อันนี้ได้บักตัว
นี่ทั่วกิน
ตำ ผักบุ้ง
แนวเรียก
พ่อใหญ่มากค่อยพ่อใหญ่ตามเบิ่งแน่มาลุงตุงนางเบิ่งแน่โอ้
พ่อใหญ่ใส่
ผักบุ้งกับพ่อผักบุ้ง
ตัวนี้
เก็บบัก
หมูนี่ตำก่อน แค่นี้พอละ
มะง่องมะแง่งก็เอาไว้ตำโอ้ยสะอ่อนผัก
โอ้ยอันนี้มัน ไวบ่ได้ดอก
พืชผัก ในสวนครัวบ้านเรา ต้องเฮ็ดหยังจะเอาหยังมาส่ง
หาเลือกเอาเอาหาเลือกเอา
ที่เรียกเอาหยังเมื่อยป่านเนี่ยบ่อยากได้หยังจักอย่างหรอก
ทั่วนี่เอาไปตำ
เออบ่ อีหยัง
นี่แค่นั้นล่ะ
ยายเอาไปไว้ถ้าไปวัดเลย
บ่เอาไว้มึงต้ม
โอ้ยบ่มีบ่ได้ต้มปานนั่นดอก
จำนี่พอ เอา
บ่งงนะ เทิงกระปอกเทิงกระเป๋า
หมูนี่เรียกเอาไว้
<laughs> แม่นอีหยังก็ดอกกระแด โอ้ย
แล้วก็
พ่อใหญ่มากค่อยพ่อใหญ่ตามเบิ่งแน่มาลุงตุงนางเบิ่งแน่โอ้
พ่อใหญ่ใส่
ผักบุ้งกับพ่อผักบุ้ง
ตัวนี้
ขอบคุณนะคะที่รับชมคลิป คลิปนี้แค่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะต้องเฮ็ดหยังจะเอาหยังมาส่ง
หาเลือกเอาเอาหาเลือกเอา
ที่เรียกเอาหยังเมื่อยป่านเนี่ยบ่อยากได้หยังจักอย่างหรอก
ทั่วนี่เอาไปตำ
เออบ่อีหยัง
นี่แค่นั้นล่ะ
ยายเอาไปไว้ถ้าไปวัดเลย
บ่เอาไว้มึงต้ม
โอ้ยบ่มีบ่ได้ต้มปานนั่นดอก
จำนี่พอ
บ่ต้องไปซื้อบ่ต้องไปหา
คือบ่งาม
มีพร้อมทุกอย่างแตงโมหน่อย แตงจริงหน่อย ตำแตงโมหน่อยกระต้มกระพัดใส่ ยังง่ายกระดอกกระแด <laughs> ยายค้อนนี่ ค้อนบกทั่วแนว นั่นก็ค้อนทั่ว ไป
ไปมือน่ะบ่ทันปงเลย
พุ่นน่ะ บ่กำลังโปรหมู่บ้านกับมือว่านมือก้อนมือนี่ละพุ่น
เก็บเอาแตงหน่อยซะต้น
คักมือนี่อาหารอีสานการกินมาแต่สวนก็ยายทวดเมื่อยๆแบ่งกัน
อันนี้ก็ไปวัด
มาแต่สวนก็ยายทวดเมื่อยๆแบ่งกัน
อันนี้ก็ไปวัด
คือพ่อแม่ไปบ้านยายล่ะ เสียมาส่งแบ่งเอา แบ่งเอา จะอีหยังมาลุงตุงนิ่งมาแต่สวน หลายคักแนวอยู่แนวกิน อิหยังง่ายกระดอกกระแด <laughs> ยายค้อนนี่ ค้อนบกทั่วแนว นั่นก็ค้อนทั่ว ไป แต่เช้าเท่าสวยจนเที่ยงจะเที่ยงครึ่งแล้วเนี่ย ไปเกี่ยวหญ้าเป็นลมเป็นแรงแบ่งเอา แบ่งเอา จะอีหยังมาลุงตุงนิ่งมาแต่สวน หลายคักแนวอยู่แนวกิน
ไปมือ
พุ่นน่ะ
ไปมือน่ะบ่ทันปงเลย
บ่กำลังโปรหมู่บ้านกับมือว่านมือก้อนมือนี่ละพุ่น
เก็บเอาแตงหน่อยซะต้น
คักมือนี่อาหารอีสานการกิน
แตงโมทั้งสวน
คลิปนี้ยาวแน่ด้วยค่ะหน่อยหนึ่ง แตงโมมาจากสวนฝีมือยายทวดปลูกเอง
อ่ะอยากยำก็ยำ
ส่วนแนวอันนี้ได้บักตัว
นี่ทั่วกิน
ตำ ผักบุ้ง
แตงโมทั้งสวน
คลิปนี้ยาวแน่ด้วยค่ะหน่อยหนึ่ง แตงโมมาจากสวนฝีมือยายทวดปลูกเอง
อ่ะอยากยำก็ยำไปมันสุกก่อน
งาม งาม แต่อีหยังกระสูผักบุ้งบ่ได้ดอกเด้อผักบุ้งงามคักเด้อ นี่ยายเลือกเอา เก็บมาใหม่ๆ
<laughs> มีน้อยเดียวนี่ค่ะ
แตงกิ่งน้อยอยากยำก็ยำซะเพิ่นว่า <laughs> หน่อยหน่อยคำเดียวหนึ่งตัวนี้
อยากยำก็ยำโลด
เรียกอี
ไปวัดแล้วพักไปวัด
เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้อง
มื้อเช้าก็เก็บแต่ผักเกษตร
ผักพืชสวนครัว มีพร้อมทุกอย่าง ฝีมือยาย คือพ่อแม่ไปบ้านยายล่ะ เสียมาส
เอา
โอ้โห
หมูนี่เรียกเอาไว้
เทิงกระปอกเทิงกระเป๋า <laughs> แม่นอีหยังก็ดอกกระแด โอ้ย
แล้วก็เอา
โอ้โห
หมูนี่เรียกเอาไว้
เทิงกระปอกเทิงกระเป๋า <laughs> แม่นอีหยังก็ดอกกระแด โอ้ย
แล้วก็
ยังง่ายกระดอกกระแด <laughs> ยายค้อนนี่ ค้อนบักทั่วแนว นั่นก็ค้อนทั่ว ไป
เอา
โอ้ย
มูนี่เรียกเอาไว้
เทิงกระปอกเทิงกระเป๋า <laughs> แม่นอีหยังกระดอกกระแด <laughs> โอ้ยอยู่ในสวน
แล้วก็
ต้องซื้อบ่ต้องหา
มีสา
อยู่ในสวน ยังง่ายกระดอกกระแด <laughs> ยายค้อนนี่ ค้อนบักทั่วแนว นั่นก็ค้อนทั่ว ไปบ่
ไปวัดเถอะพักไปวัด
เบิ่งพี่น้องเบิ่งพี่น้อง
มื้อเช้าก็เก็บแต่ผักเกษตร
ผักพืชสวนครัว มีพร้อมทุกอย่าง ฝีมือยายปีแล้วเนี่ย ขยันขยันเก่งเก่ง
เก็บไปวัดไปตำกันเด้อ
ก็นั่นแหละ เอาลูกสวยๆไปวัด ไปเฮ็ดแนว พี่นาได้บ่ต้องซื้อเขา แต่จริงเกิดหม้องไหนก็มีลูกหม้องหันละหน่วย
ปล่อยมันสุกก่อน
งาม งาม แต่อีหยังก็สู้ผักบุ้งบ่ได้ดอกเด้อผักบุ้งงามคักเด้อ นี่ยายเลือกเอา เก็บมาใหม่ๆตำปูปลาร้าค่ะ
ทั่วบ่อยาก
กินไหม
ทั่ว
ไม่ถั่วไม่ตำ
ทั่วบ่อยากแตงบ่แหละ
เบิ่งเบิ่งยอดไง อวบคักกรอบกรอบได้หัก
<laughs> มีหน่วยเดียวนี่ค่ะ
แตงจริงหน่อยอยากยำก็ยำซะเพิ่นว่า <laughs> หน่อยหน่อยคำเดียวหนึ่งตัวนี้
อยากยำก็ยำโลด
เรียกอี ทึ่งแตงโม ทึ่งกระเป๋า ลุงตุกนางมือนี่
ไปมื้อ
พุ่นน่ะ
ไปมื้อนั้นบ่ทันปรุงเลย
บ่กำลังโปรหมู่บ้านกับมือว่านมือก้อนมือนี่ละพุ่น
เก็บเอาแตงน้อยซะต้น
คักมือนี่อาหารอีสานการกินไปเฮ็ดแนว พี่นาได้บ่ต้องซื้อเขา แต่จริงเกิดหม้องไหนก็มีลูกหม้องหันละหน่วย ปีแล้วเนี่ย ขยันขยันเก่งเก่ง
เก็บไปวัดไปตำกันเด้อ
ก็นั่นแหละ เอาลูกสวยๆไปวัด แต่เช้าเท่าสวยจนเที่ยง จะเที่ยงครึ่งแล้วเนี่ย ไปเกี่ยวหญ้าเป็นลมเป็นแรงตัวแนวอันนี้ได้บักตัว
นี่ทั่วกิน
ตำ ผักบุ้ง
แนวเรียก
แบ่งเอา แบ่งเอา จะอีหยังมาลุงตุงนิ่งมาแต่สวน หลายคักแนวอยู่แนวกิน หมูใดทำได้ทุกอย่าง ครบถ้วนทุกอย่าง
แนวผักไปวัด
โอ้ยเมื่อยนั่งก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แบ่งเอา แบ่งเอา จะอีหยังมาลุงตุงนิ่งมาแต่สวน หลายคักแนวอยู่แนวกิน ไปเฮ็ดแนว พี่นาได้บ่ต้องซื้อเขา แตงจริงเกิดหม่องใดก็มีลูกหม่องหันละหน่วย ตังโป๊ะโป๊ะโป๊ะแม่ เอาหลายๆรถไปวัดเด้ก็เอาไว้กำเดียวน้อยๆขอให้ไว้แค่กินตำส้มตำก็พอ
ไป
พุ่นน่ะ
ไปมื้อน่ะบ่ทันโป่งเลย
บ่กำลังโปงหมู่บ้านกับมื้อวานมื้อก่อนมื้อนี้ละพุ่น
เก็บเอาแตง
คักมื้อนี่อาหารอีสานการกิน บ่ต้องไปซื้อบ่ต้องไปหา มีพร้อมทุกอย่างแตงโมน้อย แตงจริงน้อย ตำแตงโมน้อยกระต้มกระพัดใส่ บ่ต้องไปซื้อบ่ต้องไปหา มีพร้อมทุกอย่างแตงโมน้อย แตงจริงน้อย ตำแตงโมน้อยกระต้มกระพัดใส่ ยังง่ายกระดอกกระแด <laughs> ยายคอนนี่